การแต่งตัวที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์เรื่อง Bridgerton เราจะมาดึงแฟชั่นจากยุค Regency ในปี 1813 มาสู่ยุคปัจจุบัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ LittleP อีกแล้ว อยากบอกเลยว่าคิดถึงทุกคนมากๆ วันนี้เนี่ยเป็นตอนที่พี่พูดเลยว่า พี่ทุ่มเทเต็มที่กับมันมากจริงๆ เรื่องของเรื่องคือพี่เป็นแฟนของนักเขียนที่ชื่อจูเลียควินอยู่แล้วใช่ไหม เห็นหัวข้อเรื่องก็น่าจะรู้ใช่ปะพอเขาทำซีรีส์ Bridgerton ออกมาก็คือติดมาก ชอบมากๆ แล้วเนี่ยข่าวดี Bridgerton ภาค 2 นะคะ จะมาฉายแล้ว ด้วยความที่เราตื่นเต้นเราก็ต้องจัดสักหน่อยป่ะ วันนี้พี่เลย มาทำเกี่ยวกับการแต่งตัวนะคะ เป็น Inspire Look มาจากซีรีส์เรื่อง Bridgerton เพียงแต่ว่าพี่จะเอา กลิ่นอายเอาพวกธีมหรืออะไรต่างๆ เล็กๆ น้อยๆเนี่ยมาทำเป็นลุคที่สามารถใส่ได้ทุกวันมาดูกันเลยว่าเป็นยังไง
ลุคนี้พี่ได้เอาคอเซ็ตที่เป็นไอเทมสำคัญในแฟชั่นผู้หญิงยุคนั้นมา ด้วยความที่เขาทำหน้าที่กระชับหุ่น ค่อนข้างเน้นสัดส่วน พี่เลยเอามาจับกับกระโปรงที่มีลูกเล่น เพิ่มความเซ็กซี่ให้กับชุดได้ รองเท้าถ้าเป็นสีนูดก็จะช่วยเสริมให้ดูขายาวขึ้น หรือจะเลือกรองเท้ากึ่งสานหน่อยๆ ก็ทำให้ดู casual มากขึ้น ลุคนี้จะปล่อยผมหรือมัดผมก็ดูสวย พี่แนะนำให้ match กับกระเป๋าโทนนูดไม่ใหญ่มาก จะช่วยทำให้ดูเรียบหรูขึ้น คอเซ็ตเนี่ยเป็นไอเทมที่แนะนำให้มีเก็บไว้สักชุด เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยดึงความ feminine ของผู้หญิงได้ คอยกระชับหุ่นเราให้เราดูเซ็กซี่ขึ้น แถม match กับชุดได้ง่ายมากๆ และเป็นไอเทมที่ไม่เคยตกเทรนด์เลย สำหรับคนที่อยากให้ลุคดูสบายๆ casual มากขึ้น ก็สามารถใส่คอเซ็ตกับยีน กระเป๋าพี่มองว่าจะเลือกขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะ ถ้าใหญ่หน่อยก็เหมาะกับกิจกรรมตอนกลางวันมากๆ พี่เลือกใส่รองเท้าสีนูดเป็นการ complete ลุคนี้ เราสามารถเอาเสื้อคลุม oversize มาคลุมเพิ่มความชิคให้กับลุค รวมทั้งแว่นตาเก๋ๆสักอัน ก็ทำให้มีลุคเล่นเพิ่มขึ้นได้แล้วค่ะ มาต่อกันที่ตัวละครที่พี่ชอบที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้คือ Penelope Featherington พี่เอาสีเหลืองซึ่งเป็นสีที่เขาใส่ตลอดในซีรีส์มาเป็นชุด crop cute ๆ match กับกางเกงยีน ลุคนี้จะค่อนข้าง casual มีความ chill ออกหวานนิดๆ match กับรองเท้านูดกับแว่นสีแดงเพิ่มความสดใสให้กับลุค กับที่คาดผมโทนสี match กับเสื้อทำให้ลุคดูคุณหนูเบาๆ กระเป๋าเลือกที่มีลายตัดกับชุดหน่อยไม่ให้เรียบเกินไป ตัวเพเนโลปีเนี่ยเขามีความน่ารักเรียบร้อย พี่เลยอยากทำชุดที่น่ารัก แต่ยังมีความสบายๆ ชิลๆ ให้เหมาะกับ character ตัวละครตัวนี้ให้ได้มากที่สุด ส่วนรองเท้า ถ้ารู้สึกสีนูดเรียบไป ลองเพิ่มลูกเล่นด้วยรองเท้าสีสดใสมา match ก็จะเพิ่มความสนุกให้ลุคได้ค่ะ หรือลองเปลี่ยนกระเป๋าเป็นถุงผ้าน่ารักน่ารักสักใบก็ชิคไปอีกแบบ จุดเด่นของบ้านเฟเทอริงตันอีกอย่างคือสีที่เขาใช้ อย่างห้องที่เห็นประจำคือโทนเขียวลายดอกไม้ ซึ่งเป็นลายที่บ้านในยุคนั้นเนี่ยมักใช้กัน พี่เลยเอาเสื้อที่มีลายดอกไม้โทนเขียวพาสเทลมา match กับกางเกงยีน เพิ่มความทะมัดทะแมงให้ชุดกับรองเท้าผ้าใบ ตัดสีกับกระเป๋าโทนน้ำตาล ก็จะได้ลุคลุยๆหน่อย พี่เลือกมัดผมสำหรับลุคนี้เพราะถ้าปล่อยจะดูลุ่มล่ามไปนิดนึง ชุดนี้เนี่ยสามารถเลือกกระเป๋าได้หลายแบบ ถุงผ้าโทนเขียวก็จะยิ่งเข้ากับธีม ดูมินิมอลแบบมีอะไรดี หรือเราลองเพิ่มความ feminine โดยการเปลี่ยนเป็นกางเกงสีพาสเทลกับรองเท้ารัดส้น เพิ่มเสื้อคลุม oversize เข้าไป ก็จะได้อีกลุคที่ดูโดดเด่นแน่นอนค่ะ พีเลือกใส่ต่างหู moonstone ที่มีกิมมิคหน่อยๆ complete look ให้ยังดูเรียบหรูอยู่ โทนสีในซีรีส์มักมีความพาสเทล ซึ่งสามารถสร้างชุดที่มีความมินิมอล แต่ยังมีความ feminine ได้เสมอ พี่เลยลอง match ชุดกับเสื้อสีเขียวพาสเทล ที่แขนมีลูกเล่นหน่อยๆ ตามความชอบส่วนตัว อันนี้เหมาะมากกับชุดทำงานสบายๆ ทำให้ลุคดูเป็นทางการโดยการใส่คัชชูสีนูด ยิ่งปล่อยผมเนี่ย เราก็จะดูหวานขึ้นด้วยค่ะ มาถึงบ้านบริดเจอร์ตันกันแล้วกับชุดนี้ พี่ดึงโทนสีกับ mood ของบ้านมาทำเช่นกันนะคะ เทียบกับบ้านเฟเจอริงตันเนี่ย ครอบครัวนี้มักใช้สีฟ้าพาสเทลโทนหรูหราหมาเห่ามาก พี่เลยเลือกกระโปรงโทนฟ้าเทาลายดอกไม้มา match กับเสื้อที่มีลูกเล่นหน่อยๆ พี่เลือกมัดผมให้ชุดดูไม่ลุ่มร่ามเกินไป ส่วนที่มัดผมเนี่ยพี่เลือกแนวผ้าเพิ่มความหรูให้ลุคนี้ หรือจะเลือกมัดผมแล้วก็ไปหาผ้ามามัดอีกทีก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยเข้าธีมบ้าน Bridgerton ด้วยลุคคุณหนูสวยหรูดูแพงที่สุด ลุคนี้เนี่ยใส่ได้ทั้งออกงานหรือใส่ไปทำงานได้เลยค่ะ สำหรับเครื่องประดับพีเลือกต่างหูสตรอเบอรี่ควอตซ์เพิ่มความหวานให้ชุด พี่แนะนำให้มีเครื่องประดับเรียบๆไว้สักอันเพื่อ complete look และเราก็สามารถใช้ match กับชุดได้อีกหลายลุคเลยค่ะ ชุดสุดท้ายพี่เอาแฟชั่นของผู้ชายในซีรีส์มาลอง match บ้าง พี่เลือกเสื้อที่แขนพองหน่อยๆ กับกางเกงเอวสูงสีดำ complete ด้วยรองเท้ากับกระเป๋าสีนูด ลุคนี้เหมาะกับชุดทำงานมาก แนะนำเลยนะคะ กระเป๋าจะสีนูดหรือโทนสีน้ำตาลก็เข้า ชุดนี้จะค่อนข้างเป็นทางการ โทนสีที่แนะนำเลยจะออกแนว earth tone หรือโทนมืดๆหน่อย ให้ดูเป็น formal look มากขึ้น อันนี้จะใส่รองเท้าดำ match กับกระเป๋าก็เท่ ยิ่งใส่เข็มขัดที่มีกิมมิคเล็กๆ ก็จะทำให้ชุดดูมีลูกเล่นมากขึ้น สำหรับคนที่ไม่ชอบกางเกงขาบาน จะเลือก match กับกางเกงรัดรูปก็ดูขายาวขึ้นเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ผมถ้าไม่อยากให้เป็นทางการมาก ลองหาที่หนีบลายเก๋ๆสักอันมา ก็ช่วยทำให้ลุคดูสบายๆมากขึ้นค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ ลุคทั้งหมดที่ทำออกมาเป็นยังไงบ้างคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบเนาะถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่หรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะอันนี้เป็นแบบความชอบส่วนบุคคลแล้วก็เป็น inspire มาของพี่คนเดียวนะพี่ปล่อยคลิปนี้มาพิเศษเพื่อที่จะแบบ ต้อนรับ Bridgerton ภาค 2นะคะสำหรับแฟนคลับถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียหรือว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนเพิ่มออกมาเนี่ยก็บอกได้เลยนะคะแล้วพี่จะลองมาดูว่าสามารถที่จะทำได้ไหมเนาะแล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่คราวหน้านะคะวันนี้ LittleP ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคนไปละบาย